สวัสดีค่ะม.5/9 ทุกคนวันนี้ครูมีข่าวมาแจ้งนะคะ ตามภาพก็จะเป็นปฏิทินนะคะที่ทางโรงเรียนแจ้งให้ครูที่เข้าร่วมประชุมออนไลน์ได้รับทราบ ส่วนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพวกเราก็จะเป็นบรรทัดที่2นะคะก็คือในวันที่ 8 ถึง 30 มิถุนายนเนี่ยทางโรงเรียนก็กำหนดให้ม.2 3 5 6 ได้หยุดการทดลองเรียนออนไลน์ค่ะ แล้วก็จะเป็นช่วงวันที่ 15 ถึง 26 มิถุนายนนะคะ นักเรียน ชั้นม.2 3 แล้วก็ 5 6 เนี่ยทางโรงเรียนก็ได้กำหนดให้ครูออกไปเยี่ยมบ้านของพวกเรานะคะสำหรับวันที่ที่ครูจะไปเนี่ยครูก็ขอพิจารณาก่อนนะคะว่าครูจะไปบ้านใครได้บ้างยังไงครูก็จะแจ้งให้นักเรียนทราบอีกทีนึงนะคะ ส่วนวันเปิดเรียนของพวกเราก็จะเป็นวันที่ 1 กรกฎาคมเหมือนเดิมค่ะก็ครูดูปฏิทินแล้วก็ตรงกับวันพุธนะคะ ส่วนรูปแบบการเรียนนะคะตามที่ประชุมก็แจ้งครูเบื้องต้นว่าจะแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่มแล้วก็อาจจะมีการสลับตารางเรียนมาส่วนความชัดเจนเรื่องสลับอะไรยังไงเดี๋ยวถ้าครูมีข้อมูลที่ชัดเจนแล้วครูจะแจ้งพวกเราให้ทราบอีกทีนึง แต่ในเรื่องเรียน DLTV นะคะ ทางโรงเรียนก็ไม่ได้บังคับว่าพวกเราต้องเรียนแต่ว่าถ้าใครที่อยากหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ว่างๆก็สามารถเรียนได้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเราตัวเราที่เรียนเองนั่นแหละนะคะ ส่วนข่าวสารต่างๆถ้ามีความคืบหน้ายังไงครูก็จะทยอยแจ้งพวกเราผ่านไลน์เป็นระยะนะคะ บ๊ายบาย